ย่างเนื้อส่วนโคนหางจระเข้กันดีกว่า เนื้อไทยเข้มเข้มรสแดงชัดๆ ได้เคี้ยวนุ่มๆ ไม่ต้องมีมันเลี่ยนเหมือนวากิว ฉันบอกได้เลยนี่คือเนื้อไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เรียกโคนหางจระเข้ถ้าชอบกดหัวใจกดเม้นกด save นะคะ บอกที่ร้านขายเนื้อเลยแผงเนื้อเลย โคนหางอย่างเดียวนะ ไม่เอาปลายหางนะเขาถามว่าบ่มหรือยัง เอาแบบนั้นเลย โคนหางด้านบนมันจะมันหนานิดๆเกลือพริกไทยทั้งสองด้านนะคะ กระทะร้อนเราวางไปเลยค่ะ ด้านละนาทีครึ่งถึงสองนาทีแล้วแต่ความหนา เสร็จแล้วพอพลิกกลับเนี่ยเราทำแบบสไตล์ฝรั่งนิดนึง เนยกับกระเทียมลงไปเลยค่ะ พอเนยกลิ่นกระเทียมปุ๊บราดรสไปบนเนื้อเลยค่ะเธอเนื้อไทยเนี่ยทำได้นะหูยดูสิคะไม่ต้องมีมันเลี่ยนแบบวากิว ฉี่ข้างบนเล็กน้อยเพราะอะไรมันหนามาก พักเนื้อไว้สักห้านาทีสิบนาที แจ่วเลยค่ะ สไตล์ไทยๆน้ำตาลปี๊บมะนาวแล้วก็น้ำปลามะนาวสักสี่ช้อนน้ำมะนาวสักลูกนึงข้าวคั่วพริกป่นแล้วก็หอมแดง ผักชีใบเลื่อยนะคะ คนเข้ากัน รสชาติไหนใครชอบเติมไปเลยค่ะ พอเนื้อเราได้ที่ปุ๊บเรามาหั่นดูเลยค่ะ เนี่ยความลุ้นของคนย่างเนื้อคืออะไร เนื้อมันต้องแดงช่ำฉันชอบอย่างนี้เลย medium rare เกือบ rare ผิวไม่ต้องกรอบก็ได้ แต่ขอให้เนื้อมันนุ่มรสแดงมันชัดๆ ถ้าชอบกดหัวใจกดเม้นต์กด save ไปเลยนะ ลองดูค่ะเนื้อไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกไม่ต้องวากิวแล้ว ซัดไปเลยจ้าปีใหม่นี้